สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับช่องเมเยิมเดินยิ้มอีกแล้วนะคะ วันนี้คืนแรกสดๆร้อนๆหน้ากากไฟ เข้านะคะ กิจกรรมใหม่ฟีฟาย เราก็จะมาทำการสุ่มให้ คุณผู้ชมดูกันนะคะ แต่ว่ามารอบนี้คือแบบ หนักเอาเรื่องนะ 365 โทเค็นเลยนะคะสำหรับหน้ากากไฟ ตัวนี้ เรามาลองสุ่มกันเลยดีกว่า ไม่ต้องพูดเยอะไป เริ่มที่เท่าไหร่ดี เปิดประเดิมไปที่ 150 เพชรเลยแล้วกันเนาะ แม่งเลย ม่อน กูว่าแล้วม่อน โอ้โห แค่รอบแรกกูก็เกลือแล้ว โอ้โห คือ <sighs> GM มึงเกินไปเปล่าวะ 150 เพชรกูได้มาเท่าไหร่เนี่ย 11 โทเค็น <laughs> เฮ้ย ก็ไม่คิดว่ามันจะเกลือขนาดนี้อ่ะ หน่อยด้วย โอ้โห เอาอีกแล้ว ถ้าออกแบบนี้คือ 3,000 เพชรนี่หมดแน่นอน เผลอๆต้องเติมด้วยมั้งเนี่ย เอาอีกแล้ว รู้สึกว่าเราจะดวงกันไม่ดีเลยว่ะทุกคน ไป โห ออกให้สัก20ก็ได้ เฮ้ย อย่างน้อยก็ มาค่าโทเค็นที่เพิ่มมา โอ้ ขอร้องเถอะ GM ขอดีๆได้ไหมล่ะ ขอสักแบบเนี้ย 100 โทเค็นอันเนี้ย จัดมาหน่อยดู จะรั่วเลย เสียไป ไอ้เนี่ย เสียไปประมาณ 600 เพชรแล้วอะ ได้มาแค่ 50 โทเค็นอะ มันเกินไปหรือเปล่าอะ ถ้าทุกคนคะ ถ้ายังออกอยู่แบบเนี้ย ออกมาแค่หนึ่งอย่างเงี้ย ก็คือ 3,000 เพชรเนี่ยไม่พอ ต้องเติมเพิ่มแน่นอน ถ้ายังเป็นอย่างนี้นะ เพราะว่ากิจกรรมนี้คือบอกเลยนะว่าเกลือแน่นอน แล้วให้เก็บตั้ง 365 โทเค็น ดูมันดิ อื้อหือ อื้อหือ ออกดีๆบ้างเถอะจะออกทำไมอย่างละหนึ่งเนี่ยไม่เข้าใจเลยว่ะ ทุกคนเดี๋ยว ขอรีเกมเข้าใหม่เลยแล้วกัน มันไม่ไหวจริงๆอ่ะมันน่าเกลียดอ่ะ มันน่าเกลียดจริงๆคุณผู้ชม แล้วมันก็ยังล็อกอยู่ที่หนึ่ง มันก็ยังล็อกอยู่นั่นน่ะ เนี่ย ตั้งแต่กดมานี่คือแบบไม่ออกอย่างอื่นเลยนะคะ ออกแค่หนึ่ง แล้วก็มีห้าแค่นั้น มัน โอ้โห มันเกลือมากๆค่ะทุกคน น่าเกลียดมาก คือน่าเกลียดมากอะ คือไม่คิดจะขยับไปอย่างอื่นบ้างเลยหรือไงงงมากเลย จะบ้าตาย 157โทเค็นแล้วเพชรจะหมดอยู่แล้วเนี่ย อื้อหือคือใครจะสุ่มนี่คือดู ช่องนี้เป็นตัวอย่างนะคะว่าแบบความเกลือมันไม่เข้าใครออกใครเลยจริงๆเนี่ยตั้งแต่เนี่ยกดมาเนี่ยเหลือ 1,600 1,600 เพชรออกแต่อันเดียว โอ้โหมีแต่อะไรก็ โอ๊ย หงุดหงิดอะ มันเกินไปอะทุกคนคือเอาจริงๆนะถ้าแบบ เก็บแพงขนาดนี้คือออกให้สักแบบ10โทเค็นก็ยังดีอะนี่คือแบบไม่ออกอะไรให้เลยอะออกอยู่แค่หนึ่งแบบอย่างเกลือ โอ้โห ขอ80โทเค็นขอแบบออก80โทเค็นสักหน่อยเถอะวะ ขอได้ไหมอะ ขอได้ไหมขอเถอะขอเถอะขอร้อง ขอเถอะ80หน่อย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 80 80เฮ้ย 80 80 80หน่อย80หน่อยนะ80นะ100ก็ได้40ก็ได้20ก็ได้10ก็ได้แม่งเอ้ยรอให้กู1อย่างเดียวเลย โอ้โหกูต้องใช้สูตรไหนเนี่ย ต้องใช้สูตรไหนนะถามจริงๆเถอะ ทำใจก่อน ขอดูอะไร นี่ก่อนนะ257ทุกคนพี่ว่าพี่ต้องกดไปวน ไม่พอจริงๆด้วยอ่ะ อีก30เอาหน่อยเอาหน่อย อีก30เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยเฮ้ย เกลือเลยอ่ะ เอาหน่อยเอาหน่อย40ก็ได้80ก็ได้20ก็ได้20ก็ได้80ก็ได้40อีกนิดนึงคุณผู้ชมไปลุยรอบสุดท้าย ได้แล้วแหละเอ้ยไม่ได้ ต้อง365ดีกว่า เนี่ยเอาจริงๆนะโอ้โห กุมขมับไปกู โอ้ยไม่พอแล้วว่ะทุกคน เดี๋ยวขอตัวไปเติมเพชรก่อนนะ ก็กลับมาพบกันต่อนะคะ ไปเติมเพชรมาเสร็จแล้ว มา มันต้องได้แล้วเหรอวะ ขอเถอะ GM มา เริ่ม จัดกันต่อ 1นะ ออกโอเค ไม่ลุ้นละ 20 มาหน่อย 40 40 ก็ได้ 40 ก็ได้ 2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 0 20 หน่อย รอบนี้ต้องมาละ 30 อ่ะ 30 ไม่มี 80 หน่อยนะ 20 หน่อยนะ 40 หน่อยนะ 20 หน่อย 20 หน่อย 20 20 ขอแค่ 20 20 ก็ยังดี ไม่เคยเล่นเกมไหน แล้วรู้สึกเกลือเท่าเกมนี้เลยจริงๆบอกตรงๆ ไม่ออกให้เลยนะคะ ก็ สามารถสรุปให้เลยนะว่า มันไม่ออกเลย 20 40 80 100 คือไม่เลย เนี่ยเราหมดกันมาเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวตอนท้ายคลิปจะสรุปเป็นจำนวนเงินและจำนวนเพชรให้ฟังนะคะ ว่ามันเสียทั้งหมดเท่าไหร่ GM นี่น่าแหละไปฆ่าเหลือเกิน เราก็ได้กันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน ก็ ต้องมาแล้ว เพื่อนอย่าเพิ่งเชิญ ในที่สุด เดี๋ยวอยากขอตั้งชื่อใหม่ว่า ชุดโคตรเกลือเลยได้ไหม ฮะ ขอตั้งเป็นแบบชุดโคตรเกลือเลยได้ไหมอ่ะ คือมันไม่มีอะไรเกลือเท่ากิจกรรมนี้แล้วอ่ะ ก็นี่นะคะ ทุกคน เหลือหัวขาวที่เราจะเติม ถ้ามันมาอีกรอบต่อไป ตอนนี้หมดตูด เดี๋ยวจะลองแต่งตัวแบบสวยๆนะ ว่าจะเป็นยังไงมั่ง แต่ว่าแบบ สวยมากเลยนะ โอ้ย หุย หุย หุยมันเท่ว่ะ เอาประมาณนี้ เอาประมาณนี้แล้วกัน คือมันไม่มีหัวขาวอะ รหัสนี้แบบเราเพิ่งกลับมาเล่นนะคะ ก็เลยแบบว่า ไม่มีชุดอะไรที่น่าสนใจเลย ก็มีอยู่ไม่กี่อย่างก็ประมาณนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้ Mayyoem ด้วยนะคะ บ๊ายบาย